โอเคครับ สวัสดีครับ วัฒน์อีซูซุตัวจริงครับ วันนี้พามารีวิว 1 คันก่อนส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้ นั่นคือ 4 ประตู 1.9 LDA ตัวเตี้ยครับ นี่เลยครับ จอดอยู่ด้านหลังผมเรียบร้อย ลูกค้าบอกว่าสัญญาผ่านรถมาพร้อมออกทันทีครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเลยสำหรับคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 18,800 บาทเท่านั้นเองครับ ส่งเดือนละ 11,300 บาทครับ เดิมๆ ไม่แต่งอะไรเลยครับ นี่ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเอาไปจัดเองครับ ฟิล์มก็ไม่ต้องติดครับ กระบะ liner ก็ไม่ต้องใส่ แต่ผมอะแถมให้ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปใช้งาน ไม่จัดทรงลงล้อเดิมๆแบบนี้นะครับ เราก็จัดให้ สำหรับคันนี้เดิมๆนะครับ นี่เลยครับ ไฟหน้า Bi-LED นะครับสำหรับเจ้าตัว LDA นะครับ ไฟท้ายสวยๆ แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว มาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับ ยางล้อเดิมนะครับ คันนี้ขอบเดิมๆจะเป็นขอบ 16 ครับ ยางเป็นของ Bridgestone ครับ นี่เลย Bridgestone ครับ เบอร์ยางเดิมๆที่เขาใส่มานะครับ จะเป็นเบอร์ 215 70 16นี่เลยครับ เผื่อคนที่ชอบการใช้งานเดิมๆก็แบบนี้ครับ ควักเงินเพียงแค่ 18,000 บาทครับ เอกสารที่ใช้บัตรทะเบียนบ้าน statement slip เงินเดือน 4 รายการ ไม่ต้องใช้คนค้ำครับ สำหรับรุ่นนี้ลูกค้ามีรายได้ตั้งแต่ 18,000 บาทขึ้นไปครับ ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ แต่ต้องขอเป็นประวัติดีนะ ไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับทุกคน โอเค ใครอยากได้แบบนี้นะครับ โทรทักไลน์ inbox หรือกดลิงก์ใต้โปรไฟล์นี่มาได้เลยครับ วัฒน์อีซูซุตัวจริงจัดให้ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ